เอาไหนๆพูดแล้วก็พูดเลย
อ่า
เมื่อวานนี้นักข่าวบุกไปที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเลย ไปพบกับพี่เลี้ยงของน้องเอวาแล้วก็ช่างภาพ
ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับ อ่าน้องไม่สามารถจะโด่งดังขึ้นมาหรอกถ้าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม
อ่าย้อนไปดูคลิปของอ่า พี่เลี้ยงสิ พี่เลี้ยงอ่ะที่โพสต์ใน ติ๊กต็อก อ่ะ พี่เลี้ยง
อ่าพี่ พี่เลี้ยงชื่อคุณพัชรี
เหมือนไปสางผมเลยเห็นไหม นี่
นี่ค่ะ
พี่เลี้ยงว่ายังไง
คุณพัชรีค่ะเธออายุ ยี่สิบห้า ปีเธอบอกเธอดูแลน้องเอวามา สาม ปีแล้วนะคะนิสัยของน้องก็คือขี้เล่นซุกซนแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องออกแสดงโชว์น้องแสดงได้ดีเก่งแล้วก็ไม่ดุเชื่องค่ะ
อืม
ส่วนภาพที่หลายคนเห็นน้องดูแบ๊วแบ๊วใสๆติดแกลมความจริงเนี่ยถ้ามาดูน้องด้วยตาตัวเองจะเห็นหลายๆมุมที่คาดไม่ถึง
เช่น
น่ารักน่าเอ็นดูและตลกด้วยอย่างเช่น
เป็นเสือตลกอ่ะ
ค่ะอย่างเช่นเวลาง่วงนอนใช่ไหมคะก็จะทำตาปรือๆก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชมมาดูน้องเอวาแบบตัวเป็นๆค่ะ
ทำตาตีก็มีนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องจกพุงน้องตอนนี้หลายคนบอกอยากจกพุงใช่ไหมคะพี่เลี้ยงบอกจกพุงนี่อาจจะต้องขออนุญาตเพราะว่าน้องอาจจะเชื่องแต่เฉพาะกับพี่เลี้ยงเท่านั้นขนาดพี่เลี้ยงเองยังต้องมีระยะห่างเลยอย่างเช่นเวลาน้องกินอาหารเนี่ยต้องไม่เข้าใกล้เพราะว่าบางทีน้องหวงของกิน
น้องมาสามปี
เราเลี้ยงเขามากี่ปีแล้วคะ
เลี้ยงน้องมาสามปีค่ะ นิสัยเอวานะคะก็ขี้เล่นค่ะซุกซนค่ะ ด้วยความที่อายุของเขาอยู่ในช่วงวัยกำลังซุกซนค่ะ ช่วงนี้ก็ชุกโชนซุกซนค่ะ แต่ก็เชื่องค่ะ เชื่องกับพี่เลี้ยงค่ะ เชื่องกับผู้ดูแลค่ะ
กับเรานี่เขามีแบบขู่คำรามอะไรบ้างไหมมีโมโหมีอะไรบ้างไหม
ขู่คำรามส่วนมากก็ด้วยสัญชาตญาณความเป็นสัตว์นักล่าค่ะ ก็คืออาจจะมีในช่วงตอนที่กินอาหารเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่เข้าใกล้ค่ะ ให้น้องมีเวลาแบบส่วนตัวได้กินอาหารอิ่มก่อนเนี่ยค่ะ
แต่ไม่ดุ
ไม่ดุค่ะ ไม่ดุตาแบ๊วๆนี่คืออีกมุมนึงค่ะ
ถ้ามุมมุมมุมอื่นนะ
มีหลายมุม ตาปือบ้างก็มีค่ะ ตาตีอย่างเงี้ยค่ะ ตาแบ๊วอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ เอฟ ซี มาดูกันเยอะๆนะคะ จะได้เห็นน้องหลายๆมุมค่ะ น้องมีมุมน่ารักเยอะค่ะ
แล้วหมูเด้งเจอคู่แข่งเข้าไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาอยู่กับพี่สาวเขาคือลูน่านะ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเอวาสีขนจะเข้มกว่านะคะ
และดูใครชนกว่า
โครงหน้า ดูโครงหน้ากับขนเนี่ยเอวาจะดูอ้วนกลมกว่าแต่เอวาเนี่ยจะนิ่งๆเรียบร้อยกว่าลูน่านิดหน่อย
นี่เขาอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
อ่ายิ่งท่านี้มันแมวดีๆนี่เอง
<laughs> ค่ะ
มีดนตรีช่วงไหนไหมเข้าบรรยากาศอ่ะ
น้องช่างภาพคนที่เป็นคนถ่ายภาพแล้วเอาไปลงเนี่ยค่ะชื่อน้องวรัญญาบอกก็ต้องคิดตลอดว่าเอวาคือแมวยักษ์ดังนั้นเวลาถ่ายเนี่ยต้องสื่อว่าน้องเป็นแมวยักษ์ที่น่ารักน่ากอด
ตั้งใจจะถ่ายให้มันเป็นแมวเหรอ
คิดอยู่ในใจว่าเอวาเป็นแมวยักษ์ เนี่ยค่ะ
ว่าแบบเราชอบเสือใช่ไหมคะเราจะคิดแล้วว่าน้องอ่ะเหมือนแมว
อ่า
ในใจเราอ่ะเหมือนแมวฉะนั้นเราเวลาเราสื่อออกไปอ่ะ
อ่า
แบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าน้องคือแมวตัวยักษ์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะดึงความน่ารักของน้องออกมาค่ะ
อ่า อ่า อืม
เวลาสื่อออกไปทุกคนก็จะเห็นว่าน้องคือแมวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าน้องจะแบบดูไม่เหมือนเสือตัวอื่นเลยลองสังพี่ๆลองสังเกตดูว่าน้องจะมีความแบ๊วน้องจะมีความแบบ
อืม
คือน้องจะไม่ดุเลยน้องจะดูแบบจะดุกี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
จะเป็นแบบ signature ของน้อง
อ่าเคยเคยทำหน้าโหดมาไหมเอวา
อ่ะพยายามหามุมถ่ายแล้วแต่ว่าน้องไม่เคยแบบมีมุมที่โหดเลยส่วนใหญ่ที่รูปที่แบบได้จากน้องคือรูปที่แบบหน้าแบ๊วหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบ signature ของน้อง
เออ พี่รู้สึกว่าเอวาตาสั่น
ยังไงคะ
ตาเขาจะแบบนึกออกใช่ไหม
อ๋อ
อ่าดูบางภาพตาเขาจะแบบ
อืมอ๋ออ๋อเล็กๆนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าดู ใช่ไหม เนี่ย ฮะ
แต่ตาโตนะคะเนี่ย
อ่าบางภาพจะเห็นเลยตาเขาจะ นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
เนี่ย
อ่า เขามองกล้องหรือเปล่าคะ
อ่ะพี่ก็เลยนึกถึงที่บ้าน มีความละไม้เรื่องสี
เออค่ะใช่
มีความละไม้เรื่องสีท่านผู้ชมว่าใครโหดกว่ากัน ไอ้จอนเนี่ย
ดูทางขวาจอนจะโหด
อ่ะคุณจอนเนี่ย
คุณจอนดูโหดกว่า
ฮะ ดูยังไงจอนก็ดูโหดกว่านะ
เออค่ะ